แป๊บนึงนะคะถึงใกล้ๆหน่อยค่ะ
ทำไมฮะ อะไรฮะ
เป็ดมันสกปรกต้องเช็ดนิดนึงค่ะ
อ๋อ ตาย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นตั๊กลีลาแล้ว
เป็นตั๊ก
ตั๊กเช็ดเป็ดตั๊กเช็ดเป็ด
นี่จ้าทำไมถึงรักผู้ชายคนนี้เพราะอะไร
เขาเป็นคนดีไอ้อย่างพี่มันชั่วนั่งเลยไงเนาะ
พี่ไม่เกี่ยว
พี่ไม่เกี่ยวกับเขาสิ พี่ไม่เกี่ยวกับเขาทำไมเราเรื่องของเขาสองคน
อ๋อ
พี่ไม่ใช่ไปแย่งกันจีบอยู่พี่ไม่เกี่ยว
ร้อยมุกพันห้าห้า
ทำทำไมเดี๋ยวทำทำไม
เล่นหนังเล่นหนัง
เอาเล่นหนัง
เล่นเป็นมาเฟียเป็นไงหน้าผมดูไหม
ดูดูดูมากพี่ นอกจากหน้าดุแล้วอุปนิสัยใจคอได้หมดเลย
โอ้โหดูดูใช่ไหมดูใช่ไหม
ชั่วร้ายชั่วร้ายเป็นโจร หมายถึงบทบาทที่พี่เล่นเนี่ย มันต้องระดับนั้น อ่า อ่า เดี๋ยวอันนี้อันนี้ปักละอันนี้ปัก
ปักปักนี่หมาใช่ไหม ขอบคุณมาก นึกว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจะบ้าเหรอ
จอมโหดกระโดดกัดหูจอมโหดกระโดดกัดหูอะไรอย่างงี้เออ พี่ต้องเล่นอย่างนั้น
จอมโหดดังบ้าเลยจอมโหดกระโดดกัดหู อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ได้ได้
แป๊บนึงนะคะ
ทำไมฮะ
ถึงใกล้ๆหน่อยค่ะ
อะไรฮะ
เป็ดมันสกปรกต้องเช็ดนิดนึงค่ะ
อ๋อ ตาย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นตั๊กลีลาแล้ว
เป็นตั๊ก
ตั๊กเช็ดเป็ด
จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่อยู่ไกลไกล
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่เคยได้ยินคำว่า
ทำไม
มองการไกลมองการไกลเหรอคะ
รู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่ามองการไกล เอา
แต่ไม่เท่านั้นกาญจนบุรียังมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองต้องถามต้นหอมเพราะว่าต้นหอมเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เกิดในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพอดี
เกิดไม่ทันนี่คนที่เกิดทันในรายการเรามีคนเดียว
พี่อาร์ทันใช่ป่ะ
มีคนเดียว
พี่อาร์ทันป่ะ
น้องต้นหอมครับ
ค่ะ
อ่าเฮ้ยวันนี้ชุดสวยนะ
วันนี้
เหมือนแต่งคอสเพลย์
เป็นชุดตามกำแพงโบสถ์อะค่ะ
เหมือนนี่ไงพี่สเตนกลาส
สเตนกลาส
สเตนกลาส
เหมือนเซนไงป๋าเซนต่างๆนานา
เซนนักบุญเหรอคะ
ไม่ของคุณเซนเบอร์นาร์ด
นั่นหมา ไอ้นี่ก็ดัมเมเชียนสิเนี่ย
กาเป็นไผ่พงศธรเลย
คล้ายๆ
คล้ายๆเลย
พอได้พอได้
ประกอบอาชีพเลยครับ
เป็นเซลล์ขายรถครับ
เซลล์ขายรถหรือขโมยรถฮะเอาให้แน่ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะออกทางงัดแงะ แต่งงานยังแต่งงานยัง
กำลังทำเรื่องอยู่กำลังทำเรื่องอยู่
กำลังทำเรื่อง
ทำอะไรอ่ะ ทำยังไงทำเรื่อง
ชอบแบบนี้กำลังทำเรื่องอยู่
ทำเรื่องหมายว่าทำให้มันเกิดเหตุ ทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นมา
กำลังติดต่อผู้หญิงอยู่
ขออนุมัติ
ไหนไหนไหน
คนเสื้อขาวครับ
เสื้อนั่นเหรอแฟนคุณเหรอ เป็นไงน้องเขาทำเรื่องไปเยอะยัง แฟนชื่ออะไร
ชื่อนี้ครับชื่อนี้
นี้
ครับ
แฟนร้องเพลงบอกพ่อป่ะ เคยร้องเพลงจีบหนูไหมเคยนะเออน่ารักเลย เรานี่ เสียดายนะแฟนมีกี่คนเนี่ยแฟนมีกี่คนเนี่ย
อ้าว ทำไมพี่ไปถามเขาอย่างนั่งนั่งอยู่จะให้เขาตอบยังไงพี่ถามอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ
ไอ้คำพูดของผมเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้คำพูดตรงนี้มีอะไรแต่ว่าเขานั่งอยู่ใจเขาตอบยังไง แสดงว่ามีแสดงว่ามีไอ้เมย์แฟนคนเดียว
มีคนเดียวครับมีคนเดียว
นี่จ้าทำไมถึงรักผู้ชายคนนี้เพราะอะไร
เขาเป็นคนดีไอ้อย่างพี่มันชั่วนั่งยังไงเนาะ
พี่ไม่เกี่ยว
พี่ไม่เกี่ยวกับเขาสิ พี่ไม่เกี่ยวกับเขาทำไมเราเรื่องของเขาสองคน
อ๋อ
พี่ไม่ใช่ไปแย่งกันจีบอยู่พี่ไม่เกี่ยว
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับผมเขาเป็นคนดีน่ารักเขาทำอะไรน่ารักยังไงเขา เคยใช่ ไม่เจ้าชู้รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเราไม่เกี่ยวกับเขาสิก็เขาบอกว่าไม่เจ้าชู้ก็ไม่เจ้าเอ๊ะ
ไอ้คุณเคยร้องเพลงของไผ่ให้น้องนี้ฟังป่ะ
ครับผมร้องจีบเขาครับที่นี่
นี่เพลงอะไรที่ใช้ร้องจีบนี้
สักคนที่เข้าใจ
พี่ไผ่สักคนที่เข้าใจร้องเลย
ครับ
สักคนที่เข้าใจ
หนุนตักฉันได้นะเธอ เมื่อเจอเรื่องทุกใดใด
โอ้โหยังไม่ซึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าน้องนี้มองเด้โอ้โหไม่เอาอะไรนั่นเอาไผ่ดีกว่า
ร้อยมุกพันห้าห้า